ความแซ่บความนัวกำลังจะบรรเจิด มื้อเย็น มื้อเย็นกับอาหารสิงโต เนื้อไก่ชิ้นเล็กๆ ก่อนนอน กินไปกินไปกินไป ไม่กวนไม่กวน บ่นอยู่คนเดียว พูดอยู่คนเดียว ไม่ต้องมองหน้า มีหน้าที่กินกินไป ความสุขอยู่ที่ไหน เริ่มนะฮะ เริ่มนั่งแล้ว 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 เริ่มจะอร่อยแล้ว หางก็จะแบบแกว่งซ้ายแกว่งขวา แกว่งซ้ายแกว่งขวา ห้องน้ำ ห้องน้ำสะอาดอยู่นะ ห้องน้ำสะอาดอยู่ มีทรายเล็กน้อย มีทรายเล็กน้อย ดูขาสิงโตดิ ว้าว ขาสิงโต โอ้ นึกว่าโต๊ะสนุ้ก อร่อยไหม อร่อยไหมท่าน หืม อร่อยไหมฮะ ก่อนนอน อาหารเย็น อาหารเย็นเย็นจริงๆ นะ เพราะว่าแมวกินอาหารร้อนไม่ได้ พูดถูกไหม มองหน้า <laughs> มองหน้า พูดถูกไหม พูดถูกไหม ออสติน แมวกินของร้อนไม่ได้ พูดถูกไหม ออสติน ออสติน ไม่มีเสียงไหนที่จะมาเป็นอุปสรรคในการกินของเราได้ฮะ ความแซ่บความนัว นี่คือมื้อเย็นก่อนนอนสำหรับอาหารเมนูสิงโต เนื้อไก่สดหนึ่งชิ้นเล็กๆ กินเยอะไม่ได้ กินเยอะไม่ได้ สะออนแต่ขานี่แล้ว ขาคือเป็นตาปิ้งแซ่บแต่นอ จักขากันนะ ขอจักขาหน่อยนะ ได้ไหมเนี่ย น่าอร่อยแท้ แมว <laughs> แมว มองหน้า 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 กวนละ ไปละ ไปแล้วเด้อ